สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สมัยใหม่ค่ะ
ติ๊กค่ะ
วันนี้เราจะไปคาเฟ่ที่จังหวัดอะไรคะน้องติ๊ก
กาญจนบุรีค่ะ
เราจะไปคาเฟ่
ลาวีลีวาค่ะ
คือจะมีทั้งโซนข้างบนนะคะแล้วก็ริมน้ำแต่เราอะจุดประสงค์ของเราเลยคือริมน้ำเพราะเราจะใส่สูทไปจิบกาแฟที่ริมน้ำนะคะ คือแบบคอนเทนต์เราวันนี้สีสูทสีเสื้อผ้าบอกว่าสดใสมากโทนพาสเทลมาก คือไม่ว่าจะเป็นผิวขาวยังใหม่นะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าผิวสีแทนแบบน้องติ๊ก สามารถจัดสภาพสีแบบสันแบบนี้ไปที่คาเฟ่ไหนก็ได้ เราไปที่นั่นเราเป็นยังไงลองไปดูกันนะคะ ไปค่ะ
I hope one day, somehow, I always will meet again. 'Cause I've been wondering why.
ตอน นี้เรามาถึงที่คาเฟ่แล้วค่ะ แล้วเราก็จะไปดูว่ามีขนมเค้ก มีน้ำอะไรที่เราจะกินแล้วตัดกับชุดนี้เราบ้าง เราจะไปนั่งใส่ชุดนี้จิบกาแฟยังไงค่ะ
Love one day. Alone and bored, that's how you feel. You went so far away. You should give us a chance, please be kind. I need to see you just one last time. You should give us a chance, we'll feel alive. I hope one day, somehow.
ได้เวลาพักแล้วค่ะ เมื่อกี้เราแบบว่าไปในหลายจุดของคาเฟ่มาก
ค่ะ
รู้สึกเป็นไงบ้าง
สนุกค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็เลยมาแวะเติมพลังก่อน
ใช่ เมื่อกี้แบบด้านนอกนะต้นไม้เยอะมาก สีเสื้อผ้าเราที่เป็นพาสเทลอะตัดกับต้นไม้ข้างนอกแบบขึ้นมาก คือสีที่ใหม่กับน้องติ๊กใส่อะไปได้ทุกที่อะจริงๆ
อืม
ด้วยความที่ง่ายๆดำตัดสีสันเนี้ย
เราจะต้องไปถ่ายต่อใช่ไหม
ใช่ต่อไปจะเป็นริมน้ำจะเป็นในแบบว่าคอนเซ็ปต์กางเกงสบายๆละ
เป็นริมแม่น้ำ
แล้วก็เสื้อแบบเบาๆ เพราะเราต้องไปอยู่ริมน้ำแล้วก็ไปนั่งกับเปล
นั่งกับไป
แล้วก็มีแม่น้ำเดี๋ยวเราจะไปดูว่าอีคีบอีแตะของร้านเราอะใส่กับชุดออกมาได้สวยยังไงคือแบบ
แต่ตอนเนี้ยกินข้าวก่อน
เนี่ยพิซซ่าน่ากินมาก แล้วนี่คือยำหมูยอไข่แดงนะ ไข่แดงแบบลูกเบ้อเริ่มเลย
I wish this dream could be real.
อร่อยมาก
แบบเป็นทอน
I always will meet again, 'cause I've been wondering why we still play as we were friends. I hope somehow I always will meet again. It's time
โอเคค่ะ หลังจากที่เราได้รูปสวยๆ แล้วก็เติมพลังกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปคาเฟ่โทนฝั่งนู้นแล้วค่ะ ของที่นี่ แต่ว่าเป็นโทนฝั่งนู้น คือฝั่งนู้นจะมีเปลค่ะ แล้วก็มีริมน้ำสวยๆ ให้ตัดกับกางเกงของเรา เกาะอกของเรา สีสันแบบสดใสมาก เนื้อผ้าสบายๆ ใน คอลเลกชันต่อไปนะคะ จะเป็นสบายๆอย่างนี้เลย ด้วยที่แบบ ริมน้ำเราอะเสื้อผ้าเราต้องสวยแน่เลย แสงเราก็ต้องสวยแน่เลย ไปกันค่ะ
But I surrender to your game, boy. Love it ain't gonna change now.
ตอนนี้เราอยู่ที่ The Attic แล้วนะคะ ไปคอลเลกชันที่ 3 ชุดที่ 3 แล้วค่ะ ร้านนี้ก็จะเป็นโทนสีขาวๆเราก็จะจัดในชุดโทนแบบว่าพาสเทลอีกแล้วค่ะ สีแบบหวานๆฉ่ำๆเพื่อที่จะมาตัดกับสีขาวมินิมอลเนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูว่ากับชุดที่เราเตรียมมา match เหมาะกันขนาดไหนค่ะ
Waiting for the time to pass me by. Binging in my sentimental mind. Well, I'm still holding my feelings in. I'm still wondering if you care. Always taking so for granted. Do you even believe it when the words fall?
แล้วเราก็ได้ถ่ายรูปที่ The Attic เรียบร้อยแล้วค่ะ โทนมินิมอลมาก เป็นไงคะ โทนสีเสื้อสีหวานๆของใหม่กับติ๊กยังใหม่ตัวขาวเงี้ยก็จะเป็นโทนสีม่วงกางเกงสีขาวได้ค่ะ ตัดได้ง่ายเลย อย่างผิวสีแทนของน้องติ๊กก็แบบจัดด้วยเสื้อสีครีมสีชมพูแบบนวลๆเนาะถ่ายง่าย เพราะว่าพื้นเป็นสีขาวหมดเลย ก็คือที่ถ่ายได้นะคะ มองเห็นภูเขาจะเป็นข้างนอกนู้นฝาผนังนู้นแล้วก็ตรงชั้นระเบียงตรงนี้นะคะ ที่เป็นจุดขายเลยที่แบบใครมาต้องไปนั่งตรงนั้นเพื่อถ่ายนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อที่ที่3กันค่ะ และแล้วเราก็มาถึงคาเฟ่ที่ 3 นะคะ The Village Farm Cafe กิจกรรมที่นี่ของเราก็จะเป็นการปั่นจักรยานในชุดของทริปนี้ ในคอลเลคชันนี้ก็จะเป็นลายๆนิดนึงนะคะ ให้เข้ากับกอไผ่ที่บอกว่าเสียงกอไผ่เกรียวกราวจักรยานสีนวลๆให้เข้าคู่กับเซ็ตดอกงี้กางเกงม้าลายของใหม่แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นผ้าใบของใหม่ไหมคะ เตรียมตัวแบบว่าลุยกับจักรยานมากเลยค่ะ ขนมที่นี่นะ เคยมาแล้ว1ครั้ง อร่อย เรียงน่ารัก ร้านข้างในสวยกว้างขวางมาก เดี๋ยวเราไปกันค่ะ เข้าไปลองดูกันจ้า
เอาจะไปไหนกันนี้
ไปปั่นจักรยานค่ะให้น้องๆไปซื้อขนมแล้วค่ะ
เอา
แล้วก็ซื้อน้ำมาเรียบร้อยแล้ว เห็นด้านในคนเยอะคนแน่นมากเลย
ใช่ค่ะ
ก็เลยให้น้องเข้าไปซื้อขนมนะคะ แล้วก็โควิดด้วย ก็เลยแบบว่าตรงเนี้ยมันกว้างโล่ง ก็เลยจะแบบปั่นจักรยานเล่นก่อนค่ะ
เราไปแว้นๆกันดีกว่า
ไปนะคะ
ไปค่ะ
วันนี้เป็นไงคะ สนุกไหม
สนุกมากค่ะ
ไปมา3คาเฟ่แต่ละชุดที่เราเลือกมาเป็นไง แต่ละคาเฟ่
แต่ละคาเฟ่แตกต่างไม่เหมือนกันมีน่ารักมีสดใสมีเปรี้ยวนะคะแต่ละคาเฟ่ไม่เหมือนกันเลย
ใช่ ใช่ แล้วก็มีความสุขสนุกทุกคาเฟ่เลยนะคะ
สนุกมาก ค่ะ
ไปที่เพจสมัยใหม่ช็อปนะคะ ฝากผลงาน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ
แล้วก็ฝากเพจฟิลออฟฟินของน้องชายใหม่ด้วยนะคะ แล้วเราจะมีผลงานดีๆมาให้ดูมาให้ชมเรื่อยๆนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยจ้า บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย